สวัสดีค่ะ หมวยนะคะ เป็นพยาบาลประจำห้องคลอด วันนี้จะมาสอนในเรื่องของท่าให้นมบุตรนะคะ ค่ะสำหรับท่าแรกในการให้นมบุตรนะคะ ก็จะเรียกว่าท่านอนขวางตักแบบประยุกต์ค่ะ ท่านอนขวางตักแบบประยุกต์นะคะ ก็จะเหมาะกับทารกทั่วไป หรือคุณแม่มือใหม่นะคะ ซึ่งท่านี้คุณแม่สามารถจะควบคุมคอและไหล่ของทารกได้ดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้คุณแม่จัดท่านั่งให้สุขสบายนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้ทารกนอนเป็นแนวราบนะคะ โดยที่ให้ศีรษะไหล่สะโพกอยู่ในแนวเดียวกัน ใช้มือด้านตรงข้ามที่จะเข้าเต้า ประคองบริเวณท้ายทอยและต้นคอ สี่นิ้วรองที่บริเวณแก้มของลูกนะคะ ส่วนมืออีกด้านหนึ่งจับเต้านมเป็นรูปตัว C นะคะ เป็น C shape กดหัวนมให้ชี้ขึ้นนะคะ หลังจากนั้น ใช้หัวนมนะคะ เขี่ยบริเวณปากลูกให้ ลูกอ้าปากกว้างมากขึ้น เมื่อลูกอ้าปากกว้างขึ้นนะคะ เราก็จะให้ทารกงับบริเวณเต้านะคะ ตั้งแต่หัวนมจนถึงลานนมนะคะ สังเกตนะคะ ลักษณะของการดูดของลูก โดยหัวนะคะ จะต้องโยก แก้มต้องป่อง ได้ยินเสียงการกลืน ท้องลูกกับท้องแม่จะต้องชนกันค่ะ เมื่อทารกดูดนมได้ดีนะคะ เราก็จะแนะนำให้คุณแม่เปลี่ยนในเป็นท่าที่สบายมากขึ้นและผ่อนคลายมากขึ้น โดยท่าที่เราจะจัดก็คือท่าขวางตักแบบธรรมดาค่ะ ท่าขวางตักแบบธรรมดาจะทำง่ายๆแค่กับค่ะ ท่าขวางตักแบบประยุกต์นะคะ โดยให้คุณแม่ปล่อยมือข้างที่จับเต้านมนะคะ ช้อน เปลี่ยนมาโอบช้อนจนถึงบริเวณของก้นของลูกนะคะ และมืออีกด้านหนึ่งมาจับเต้านมเป็นรูปตัวยูนะคะ แล้วก็กดหัวนมให้ชี้ขึ้นเหมือนกันค่ะ หลักการก็จะใช้หลักการเดียวกัน โดยให้ลูกนอนแนบชิดลำตัวของคุณแม่นะคะ โดยให้หัว หัวของลูก ไหล่ และสะโพกเป็นแนวขวางนะคะ ท้องลูกกับท้องของคุณแม่ต้องชนกันนะคะ ค่ะสำหรับท่าฟุตบอลนะคะ ก็จะใช้สำหรับคุณแม่ที่หัวนมสั้นผ่าตัดคลอดค่ะ หรือว่า คุณแม่ที่มีลูกแฝดนะคะ โดยเราจะจัดท่ามีการพับผ้าค่ะ พับผ้าให้อยู่ในแนวพอดีกับลำตัวของคุณแม่นะคะ วางหมอนเข้าด้านข้างค่ะ หลังจากนั้นอุ้มทารกให้อยู่ในระนาบเดียวกัน ศีรษะไหล่สะโพกอยู่ในแนวราบนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นใช้มืออีกด้านหนึ่งนะคะ จับเต้านมเป็นรูปตัวยู กดหัวนมให้หัวนมชี้ขึ้นค่ะ แล้วก็ ใช้หัวนมเขี่ยบริเวณปากลูกนะคะ ท้ายของการให้นมคือท่านอน ท่านอนก็จะเหมาะสำหรับคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอด คุณแม่ที่อ่อนเพลียไม่สามารถลุกนั่งได้ คุณแม่ที่เต้านมใหญ่ และสามารถใช้ในกรณีที่ทารกร้องกวน การที่คุณแม่โอบกอดน้องก็สามารถจะทำให้น้องนอนหลับยาวนานมากขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับท่านอนนะคะ คุณแม่ก็ควรที่จะนอนเป็นหมอนสูงนะคะ เพื่อที่จะได้มองเห็นเวลาลูกดูดเต้านมนะคะ แล้วก็บริเวณไหล่ท่านอนเนี่ยควรที่จะอยู่บริเวณข้างใต้หมอน แล้วก็จะมีหมอนด้านหลัง จะเป็นหมอนข้างหรือหมอนหนุนนะคะ เพื่อวางที่ support หลังให้คุณแม่รู้สึกสุขสบายมากขึ้นสำหรับท่าของลูกนะคะ เราก็จะให้ลูกนอนตะแคงแนบชิดลำตัวแม่ในแนวระดับเดียวกัน โดยศีรษะไหล่และสะโพกอยู่ในแนวเดียวกัน ใบหน้าหันหาเข้าเต้านะคะ แล้วก็ใช้มืออีกด้านหนึ่งจับเต้านมนะคะ บริเวณลานนม กดให้หัวนมชี้มาชี้ขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้หัวนมเขี่ยปากลูก เมื่อลูกงับนะคะ เราก็จะเอาหัวนมเข้าไปในปากลูกให้ลึกมากที่สุด นะคะ แล้วก็อีกมือด้านหนึ่งนะคะโอบกอดลูกไว้นะคะ